ครับวันนี้ให้ชม พระซุ้มกอครับ พิมพ์เล็ก หรือพิมพ์ขนมเปี๊ยะองค์ ประมาณนิ้วก้อยฮะองค์นี้องค์ประมาณนิ้วก้อย เป็นพิมพ์ขนมเปี๊ยะพิมพ์เล็กครับเนี่ยเนี่ย พิมพ์ทรงก็แค่นี้แต่ขณะเดียวกันก็จะมีปีกออกไปรอบๆนี่ฮะปีกออกไป เนี่ย อันนี้จะมีคราบนวลเทาเนี่ยให้เห็นชัดเจน เนื้อหาชัดเจนครับให้ดูหลังก่อนดูหลัง เนี่ยฮะ หลังก็จะมีรอยลายนิ้วมือรอยอะไรอะไรชัดเจนครับเนี่ยฮะนี่ฮะ ครับอันนี้ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะครับ เนี่ยฮะ จะมีคราบลาคราบ อะไรต่างๆเนี่ยฮะที่เห็นชัดเจนครับเอาครับ เอาเรามาดูขยายหน่อย ดูขยายกันบ้างครับ นี่ครับ นี่ฮะ เนื้อหาท่านดูฮะ เนี่ยผิวจะเหี่ยวย่นครับเนี่ยฮะ ผิวจะเหี่ยวจะย่นไม่ตึงหรอกเนี่ยดูครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีเนี่ยฮะมีเนี่ยเนี่ยคราบนวลเทาเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นคราบกรุคราบนวลเทาฮะ มันจะมีเนี่ยในพระกรุทั้งหลายจะมีเนี่ยคราบนวลเทา ผิวเนี่ยครับ จะขึ้นมันหน่อยถ้าเราสัมผัสนะฮะธรรมชาติพระกรุฮะ ถ้าเราสัมผัสแล้วก็จะขึ้นเงาแล้วผิวนี่ครับท่านดูฮะ เหี่ยวย่นฮะผิวจะเหี่ยวจะย่นนะฮะดูชัดเจนครับเหี่ยวย่นฮะเนี่ยลักษณะพิมพ์ทรงครับ เนี่ยฮะท่านชมฮะ แล้วก็จะมีแร่ดอกมะขามฮะเต็มองค์ครับ จะมีแร่ดอกมะขามท่านชมฮะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นพระซุ้มกอ พิมพ์เล็กฮะหรือว่าเรียกพิมพ์ขนมเปี๊ยะเนี่ยฮะมันจะมีพิมพ์ขนมเปี๊ยะที่มีปีก ด้านล่างนะครับดูนี่ก็จะชำรุดตรงนี้หน่อยเป็นซึ่งซึ่งเป็นจากพิมพ์ตรงฮะเป็นจากพิมพ์ที่ฐานเนี่ยฮะนี่ฮะดูฮะดูรอบๆองค์ฮะดูหมุนให้ชมนี่ฮะนี่ครับ เนี่ยฮะ ท่านดูฮะจะชมฮะ นี่ครับ เนี่ยฮะ ครับ พระจะเก่าฮะเก่ามากอันนี้พระกรุครับกำแพงเพชรเนี่ยท่านชม อ้าวแต่นี่ด้านหลังดูด้านหลังบ้างเนี่ย ด้านหลังก็จะมีรอยนิ้วมือครับเป็นรอยนิ้วมือ ความเหี่ยวความย่นนะฮะแล้วก็จะมีลักเออมีรอยลา จะมีลาดำฮะเป็นคราบลา ของของของท่านที่มีอยู่ในกรุฮะ ธรรมชาติเนี่ยฮะธรรมชาติฮะแห้ง หนึก นุ่มฮะแห้งนุ่มนะฮะอันนี้ ท่านชมฮะแล้วก็จะมีคราบ คราบกรุฮะสีนวลเทาอันเนี้ยสีนวลเทามันจะมีอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ครับ ท่านดูฮะท่านดูฮะอันนี้คือ พระซุ้มกอ นะฮะนั่นนะจะมีแร่ดอกมะขามเต็มนะฮะจะมีเห็นมีแร่ดอกมะขามที่มีอยู่นะฮะนั่นครับ แล้วก็จะมีลาเกิดขึ้นครับเอาไปดูด้านหน้าอีกเที่ยวครับนี่ฮะ เนี่ยด้านหน้าครับ ครับ นี่ฮะมีคราบลา นี่ฮะ นี่ฮะขนมเปี๊ยะครับ โอเคครับวันนี้ชมพระซุ้มกอกันนะ เอาละครับนี่ฮะ ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรงครับให้มีโชคมีลาภครับผมสวัสดีครับ